วันนี้เนี่ยเราจะมาลุยกันในส่วนของแนวประยุกต์ ซึ่งแนวประยุกต์ที่ว่าเนี่ยคือเจ้า Expo&Log มีโอกาสเจออีกในคณิต alevel แน่นอน อ่ะ ลุยกัน ข้อนี้ดึงมาจาก PAT หนึ่งปี หกห้า นะ อ่ะ เป็นแนววาดกราฟเนาะเรียกว่าแนวประยุกต์ เขาบอกว่ากำหนดให้กราฟ fx เท่ากับ log x ฐานสองบวกกับ log a ฐานหนึ่งส่วนห้า เมื่อ a เป็นจริงบวก อ่า แล้วเขาถามว่า a เท่ากับเท่าไหร่อ่ะปีนี้พี่เข้าสอบเองด้วย ทีนี้ขั้นตอนแรกที่พี่ลุยนะ ที่พี่เริ่มในห้องสอบอะนะ fx คือ y อ่ะปกติเจ้า fx จากสัญลักษณ์ในเรื่องฟังก์ชันเนาะเขาคือ y แสดงว่าน้องมี y เท่ากับ log x ฐานสองแล้วบวกกับ log a ฐานหนึ่งส่วนห้าเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้กราฟที่ว่าเนี่ย ไอ้สมการที่ให้เนี่ย นอกจากเขาให้สมการเจ้า log มาด้วยเนี่ย เขายังให้กราฟมาด้วยว่ากราฟของมันนะ หน้าตาแบบเขียวๆ อ่าเอาหน้าหน้าตาแบบน้ำตาลนี่ หน้าตาแบบสีน้ำตาล ประเด็นคือแบบนี้ ตอนแรกพี่กังวลว่าเฮ้ยมันมันจะต้องมีการแบบวาดกงวาดกราฟหรือเปล่า แต่ข้อนี้ไม่ต้อง เพราะว่า trick คือแบบนี้ น้องต้องรู้ก่อนว่า เฮ้ย หลักการคือจุดที่อยู่บนกราฟเนี่ย หรือเรียกว่าจุดผ่านเนี่ย มันสามารถแทนในสมการได้ เออ คืออีนี่คือสมการเนาะ อีนี่คือกราฟเนาะ น้องต้องรู้ว่าจุดที่มันอยู่บนกราฟอะแทนในสมการได้ ซึ่งมันจะมีอยู่จุดเดียวที่น้องรู้ชัวร์ๆนั่นก็คือจุดตัดแกน x นอกนั้นไม่รู้ นอกนั้นไม่รู้พิกัดเท่าไหร่ แต่อีจุดนี้รู้แน่ๆ เพราะว่า x เป็นสองบนแกน x y เป็นศูนย์เขาเรียกพิกัดสอง ศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องสามารถเอาไอ้เจ้าสอง ศูนย์เนี่ย ไอ้เจ้าสอง ศูนย์เนี่ยแทนในสมการนี้ได้เลย เพราะว่ามันคือจุดผ่านนี่จุดผ่านแทน จุดผ่านสามารถแทนในสมการได้เลย เพราะฉะนั้นน้องก็แทน x เป็นสอง y เป็นศูนย์เนี่ยแทน x เป็นสอง y เป็นศูนย์รู้เรื่องเนาะ เพราะฉะนั้นอีนี่คือ y เนี่ย น้องจะต้องมองเขาเป็นเลขสองเอ้ยโทษทีน้องจะต้องมองเขาเป็นเลขศูนย์มันจะเป็นเลขศูนย์เดี๋ยวขอเขียนอย่างนี้นะ y เป็นศูนย์ x คือเลขสองน้องจะได้ว่า log สองหารสองและก็บวกกับ log a ฐานหนึ่งส่วนห้าซึ่งข้อนี้ถือว่าสวย เพราะว่า log สองฐานสองได้เลขหนึ่งใช่ไหมหลังก็ฐานเหมือนกันได้หนึ่งแล้วน้องก็อาจจะดันหนึ่งไปไว้ฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยเขียนนะ มันจะเป็นศูนย์เท่ากับลบหนึ่งอ่าขอโทษทีเป็นหนึ่งบวกกับ log a ฐานหนึ่งส่วนห้าอ่าทีนี้น้องอาจจะย้ายหนึ่งไปเป็นลบก็ได้อ่าน้องจะได้ว่าลบหนึ่งเท่ากับ log a ฐานหนึ่งส่วนห้า เป็นเจ้า log a ฐานหนึ่งส่วนห้า ทีนี้เสร็จแล้วพี่อาจขอสลับฝั่งนะ เพราะว่าพี่ถนัดชอบ log อยู่ฝั่งซ้าย น้องจะได้ว่า log a ฐานหนึ่งส่วนห้าเท่ากับลบหนึ่ง มันมีวิธีการปลดล็อก ถ้าน้องมีล็อกฝั่งเดียวนะ น้องสามารถเอาเจ้าฐานไปยกกำลังเลย เขาเรียกว่าสูตรดันใช่ไหมเออ ดันแล้วมาดันดอง ไม่ใช่นะไม่เป็นเอาฐานขึ้นไปดัน ล็อกจะหาย อ้างอิงจากนี้ ถ้าน้องเจอ log a ฐาน b เท่ากับ c ถ้าน้องอยากปลดล็อก น้องก็ดันฐานขึ้นไปยกกำลัง ล็อกจะหาย จะเหลือแค่ a เท่ากับ b กำลัง c เหมือนกัน ดันไอหนึ่งส่วนห้าไปเจ้าล็อกคนเนี้ยจะหาย เพราะฉะนั้นพอดันหนึ่งส่วนห้าไป น้องจะเหลือแค่ a ที่เป็นหลังล็อก มันจะเท่ากับหนึ่งส่วนห้ายกกำลังลบหนึ่ง ทีนี้ จบแล้ว อ่าเพราะว่านี้เป็นเติมคำเนาะหนึ่งส่วนห้าเนี่ย จริง ๆ แล้วถ้าน้องสลับเศษส่วนอะไอหนึ่งส่วนห้าถ้าน้องสลับเป็นห้าส่วนหนึ่งมันจะติดกำลังลบหนึ่งอย่างนี้รู้เรื่องใช่ไหม อ่าหรือหรือน้องมองงี้ก็ได้ ถ้าน้องมีหนึ่งส่วนห้ากำลังลบหนึ่งถ้าน้องอยากให้ไอกำลังลบหนึ่งหายให้น้องสลับเศษส่วน พอน้องสลับเศษส่วนมันจะเป็นห้าส่วนหนึ่ง มันจะไม่มีกำลังแหละ ลบจะหาย เพราะฉะนั้น a ของน้องตอบ ห้าได้เลยรู้เรื่องไหม ทันนะทันนะ อ่า ตรงนี้ไม่งงนะ ตรงนี้ไม่งงนะ มาเป็นก้อนเนี้ยไม่งงนะ เอาใหม่ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเสริมนะ เสริมนะ ถ้าเกิดว่าน้องมีสองส่วนสามกำลังลบหนึ่งน้องอยากให้กำลังลบหนึ่งหาย น้องสลับเลย ตอบสามส่วนสอง ในมุกเหมือนกัน ถ้าน้องมีเจ็ดส่วนสิบกำลังลบหนึ่งน้องอยากให้ลบหนึ่งหาย น้องสลับเป็นสิบส่วนเจ็ดจบ นี่คือทริคในข้อนี้ โอเคนะ